สวัสดีคุณด้วยครับอยู่กับผมธวัชชัย คำสาธา ที วี เอส ไฟ หรืออยู่กับผมพี่โค้กแก้เก่าเจ้าเดิมครับนี่ก็ถูกกับเกม touhou หนึ่งห้าจุดห้าครับผมเป็นเกมเอ่อแนวเอ่อ เอ่อมีน้องๆไว้พี่คือครับ Touhou คืออะไรครับ Touhou ครับมันก็คือเป็นเกมเองครับมีกล่าวหามันคืออนิเมะไม่ใช่ครับมันคือเกมครับแต่ว่าเป็นเกมที่เอามาสร้างเป็นอนิเมะเอง วันนี้เราจะมาเล่น Touhou กันหน่อยครับผม ประเด็นผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลยเนาะผมก็เพิ่งโหลดมาครับผมมาดูเลย แล้วผมก็เล่นเออระบบโหมดความยากเลยครับผมยากสุดเลย ตัวละครที่ผมเออแล้วก็มีตัวละครที่เลือกเยอะมากเลยครับผม จะมีเนมูครับผม มานิสะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อนะใครๆก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับผมเป็นพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะ อันนี้ก็เอออันนี้ผมรู้ชื่ออยู่แต่ว่าผมไม่อยากพูดผม ลืมไปละ แล้วก็อันนี้เรามาเล่นอันนี้ก็นี่เนเซนครับเซนชิอะไรครับผม ข้างๆพี่จูคาริเราจะจะมาตูนศึกของเรากันหน่อยครับผมเล่นเป็นเนเซนกันนะชุดเอ่อเอาชุดนี้ก่อนครับนี่ชุดนี้เกมเลย อาวุธเอาท่าไม่ตายเอาท่าเนี่ย เนเซนกับเซนชิครับผมนี่เลยครับนี่ เจอกับเอ่อเจอกับใครอ่ะเอาไฟกับผมขอไฟกับจูคาริ นะเจ๊จูคาริยินเอาเลยครับ สายไคจูก็ศาลเจ้ามิโกะครับผมเนมุเอง นะเจอกันไหน เอาตาเนี่ยครับ เพลงเนี่ยดูกันต่อ <coughs> มาครับเราต้องมาสู้กับเพื่อนเก่าของเราที่เคยเป็นเพื่อนของ เราต้องมาสู้ครับผมมาสู้กับตัวละครในเกมการ์ตูนที่เราเคยฟังครับผม มา มาโอ้โห วันยกที่หนึ่งเริ่มครับ มาใส่ skill เลย นุบซอง คุณนุบซองจ้า นายจูคานิ อืมอืม แพ้ชนะแน่นอนอืมอืมสู้อะไรไม่ได้ครับจูคานิให้มันโง่ขนาดนี้ โอ้โหโหปืนปืน อืมม็อก ลูกซองปืนลูกซอง ลูกซองหมดลูกซองครับอัดไปกิน เออเฮ้ยมึงเหมือนเหมือนมัน เออโอ้เหมือน แรงเกินเดี๋ยวนะ ลูกซองอัดไปเออเกม ลูกซองอัดอืมหลบใต้เหรอหลบใต้เหรอ เฮ้ยหลบใต้ครับมันหลบใต้เว้ยจูคาริหลบใต้ว่ะจูคาริมันหลบใต้เออ เฮ้ยจูคาริหลบใต้ครับอืมไง อืมเนชิมันเลยช่วยกันแหละ เลเซอร์จ้าปืนเลเซอร์ เออ อืมอืมเลเซอร์ไป เลเซอร์ทำไมได้ครับอืมปืนเลเซอร์ อืมโดน โดนไป ตัวในอืมดูเจ๊จุคารีเราอ่ะ อืม โดนผมว่าท้าไม่ตาย เตะฉันละ ท้าไม่ตายครับเพื่อน <laughs> ตุ้ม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  ต่างทะเล จับตัวตีแล้วไปชิดอืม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  ปืนคู่เจอแน่อืมลูกปืนกลปืนกลอืมโด ปืนยิงเข้าไปโอเค <laughs> ปืนกล ไปกิน ดูสองปักจุยโอ้การวับหนึ่งการวับ ยิงเกียร์ อืมลูกสองแถมให้โอเคเยี่ยม จะไม่ยอมจุคารีเด็ดขาดผม นี่ โอ้โห โต๊ะเสียดายนะห้ามไม่ตายหลอนหมดแล้ว ชนะ หมุนปืนจากเท่หมุนปืนแบบเท่จ้าเดซินเรา สงครามดวงจันทร์นะผม คือคนนี้ก็โอ้โห จูคารีทำอะไรเหรอ หลอนโกงแล้วนะไม่ยอมไม่ยอม จะไปกลัวเออ ต้องบล็อกมัน เออบล็อกไม่ได้บล็อกบล็อกยากมากตอนนี้ บล็อกไม่ได้ครับตอนนี้ ถ้า เออถ้าเป็นเออเซนชิมจะบล็อกง่ายกว่าครับโอ้ มาเล่นมาเล่นมาเล่นทำไมแต่เล่นท่าเหรอไม่มีท่าครับ ทางนี้ไม่ให้เล่น ตรงนี้ไม่ให้เล่นท่าไม่โอ้ รถไฟโอ้ โชคดีชาร์จไปก่อนชาร์จทัน โชคดีไอ้ยิงทันแม่นเราตายชัวร์แล้ว ไอ้จ้าจ้าขนาดไหนไม่รู้อ่ะ ยิงไป ปืนกล แจกให้ครับแจกให้แจกปืนแจกปืนกระสุนปืนน้ำไปกี่ อันนี้มันเลเซนสายนัมโบ้ดีกว่าเลเซนเป็นนัมโบ้ครับ พามตาย พามไม่ตายเสริม เนื้อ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 ตอน เอาไหมอีครับ อีครับผมตายครับ ปืนกล สกลิก ลูกซองครับ มันมีปืนลูกซองไม่ห่วงกลัวโอเค เซนชิช่วยหน่อยอืม เซนชิ โอ้โหปืนเลเซอร์ฟัง เฮ้ยไม่ตายลบลบ โอ้หมด เอื้อ หรือรถเท่ากัน โอ้โห ไปตายปิดชาร์จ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  ปิดชาร์จกันแล้วปิดชาร์จเลยปิดชาร์จไม่ตายปืนกล ตาย ตายครับผมเรียบร้อย อยู่คราวนี้เราน่วงไปแล้ว ปืนนน ปืนนนเนซินซุ่มซ่ามาก นอนแพ้ชนะจ้าอยู่คราวนี้ โอเคผ่านโอเคครับ โอเคครับทิปเอ่อ เอ่อคลิปนี้ก็ เป็นได้บ้างครับกับเกมเอ่อ touhou เนาะ touhou เอ่อหนึ่ง หนึ่งห้าจุด ห้าครับผมก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ จะจะทำเอ่อเป็นเอ่อด้วยนะครับบ๊ายบายครับจะทำแต่ part หน้าจะทำใหม่ครับบ๊ายบาย